สวัสดีครับ พบกับสวนไม้ใบนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนดินให้ บอนกระดาษด่างนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาราคามิตรภาพนะครับ ได้มาหนึ่งต้นครับ ราคาเบาๆ อยากได้เหมือนเขาก็ หาราคาเบาก่อนครับ งบน้อย แต่ได้นะ อันนี้วิธีผสมดินก็ใช้ ที่ผมใช้นะ ก็มีมะพร้าวบด มะพร้าวบดละเอียด แล้วก็ดินปลูกทั่วไปแล้วใบก้ามปูนะครับ อยากให้ดีจริงๆก็ใช้ใบก้ามปูอย่างเดียวก็ได้ หรือใช้ หินภูเขาไฟ แล้วก็มะพร้าวบดอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะมาเปลี่ยนดินออกนะครับ เพิ่งได้มาเลยครับ ได้มาผมว่าจะเปลี่ยนดินใหม่ก่อน ก่อนจะปลูกก่อนจะเปลี่ยนดินเราก็ ขย้ำอันนี้ให้เข้ากันกันนะครับ ผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ ดิน ก้ามปูกับมะพร้าวบดนะครับ แล้วก็ดินปลูก อย่างละส่วนนะครับ ใส่อย่างละส่วน จริงๆแล้วมันก็ปลูกง่ายอยู่ พวกมะพวกบอนเนี่ย เพราะมันเป็นพวกบอนอยู่กับพืชอยู่กับน้ำ อยากให้ดีให้ดินมันโปร่งเราก็ ใช้ดินภูเขาไฟ หินภูเขาไฟนะครับ ไอ้ส่วนง่ายๆแบบหาแถวบ้านหรือเอาดิน ดินบ้านๆมาปลูกก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้มันโปร่งก็ใช้ มะพร้าวสับหรือมะพร้าวบดก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมกระถางประมาณหกนิ้วนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะต้นมันเล็กอยู่ รอให้มันโตสักใบมีสักสามสี่ใบก่อนนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ กดเบาๆนะครับ ประมาณนี้พอครับ ไม่ต้องเอาขึ้นเยอะนะครับ เราก็ขยายเป็นรูนะครับ ก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาบอนตัวนี้ออกก่อนนะครับ ผมจะใช้ช้อนนะครับ ค่อยๆทำนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ารากมันจะออกเยอะไหมต้นนี้ อย่าทำแรงอย่าไปโดนรากเด็ดขาดเลยนะครับ อยากให้ดีเราเอาแบบยกแบบนี้ออกไปเลย แบบใส่นี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะให้มันติดนิดๆก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนมันจะมีหัวหรืออะไร นะครับ ได้แล้ว ผมไม่รู้นะมันเป็นหัวหรือเป็นอะไรอยู่นี่ มีหัวครับ ตัวนี้เป็นหัวนะครับ โอ้ย นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาลง กระถางเลยนะครับ เพื่อความสะดวกความรวดเร็วนะครับ ทำเบาๆนะครับ แล้วเราก็ใส่รอบๆ หัวเล็กมากเลยครับต้นนี้ แต่ด่างออกสวยมากเลยครับ ครับประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ กับบอนกระดาษด่างนะครับ ผมก็ใช้กระถางหกนิ้วเผื่อไว้เลยครับ ถ้าใหญ่ก็ไม่ไม่ต้องไม่เปลี่ยนกระถางอีกเลย รอจนมันโตแล้วครับ ค่อยเปลี่ยนอีกรอบ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ กับบอนกระดาษด่างนะครับ เราก็รดน้ำปกตินะครับ เราแช่น้ำรดน้ำไว้ก่อนก็ได้ เราลดเราค่อยๆลดนะครับ เดี๋ยวน้ำใส่ถังทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วครับ กับบอนกระดาษด่างนะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอบอนกระดาษด่างเฉยๆนะครับ วิธีการปลูกง่ายๆนะครับ ถ้าเรามีเคอร์ไลท์มี หินภูเขาไฟอย่างนี้ก็ยิ่งดีเลยครับ ดินได้โปร่งเนาะ ให้ส่วนวิธีง่ายๆแบบ หาแถวๆบ้านก็ได้นะครับ กับวิธีการปลูก บอนกระดาษด่างนะครับ วันนี้อย่าลืมกด like กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ